สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้านะคะ วันนี้ไดก็จะมารีวิวรถยนต์ Honda City นะคะ ซึ่งวันนี้ที่ไดจะมารีวิวจะเป็น City สี่ ประตูนั่นเองค่ะ City เขาจะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ เกรดนะคะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวจะเป็นเกรด อาร์ เอส ซี วี ที ค่ะ เป็นตัวท็อปเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สีดำเพิ่มเงิน หกพัน บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ และสีที่ไดจะมารีวิวในวันนี้คือสีเทา อ่า โมเดิร์นสตีลค่ะ สีนี้ไม่เสียค่าสีนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าสีเทาควันบุหรี่นั่นเองค่ะ ค่ะ City นะคะ จะเป็นเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบนะคะ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรค่ะ ต้องบอกเลยว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบนะคะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ อีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ ตามมาตรฐานไอเสียยูโร ไฟว์ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ เก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตรค่ะ และรองรับน้ำมันสูงสุดคือ อี ยี่สิบ ค่ะ อีกทั้งนะคะยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะแต่ก็จะพามาชมภายนอกกันนะคะว่าสเปคคร่าวๆของเขามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ไฟ Daylight ก็เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกัน ไฟ Daylight จะอยู่ทางด้านบนนะคะ ส่วนไฟเลี้ยวก็จะอยู่ทางด้านล่างแบบนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ หรือเรียกได้ว่า City ตัวท็อปหรือ City อาร์ เอส เนี่ย เป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี เลยนะคะ กระจังหน้าจะเป็นสีดำแบบสปอร์ตนะคะ พร้อมสัญลักษณ์ อาร์ เอส ที่ติดตั้งมาจากโรงงานค่ะ และในเกรด อาร์ เอส นะคะ ก็จะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกค่ะ ค่ะ และในส่วนตัวล้อนะคะ จะเป็นลายนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ ขอบ สิบหก ค่ะ มือจับประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็ประตูคู่หน้าจะมีเซ็นเซอร์มือจับประตูค่ะ คันนี้เป็นรถโชว์บนโชว์รูม อันนี้ก็จะเป็นทางด้านไฟท้ายนะคะ ในเกรด อาร์ เอส จะมีสปอยเลอร์ติดตั้งมาจากโรงงานเลยค่ะ เป็นแบบแนบแบบนี้ค่ะ สีดำสปอร์ตค่ะ และในเกรด อาร์ เอส นะคะ อ่า เฉพาะเกรด อาร์ เอส เท่านั้นก็จะมีแผงใต้กันชนหน้า แผงใต้กันชนหลังที่เป็นแบบสปอร์ตนะคะ เห็นไหมเอ่ย เมื่อเราเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้วนะคะ นี่เลย ห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างนะคะ สามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดแม่แรงแล้วก็ล้ออะไหล่ค่ะ ล้ออะไหล่จะเป็นแบบล้อกระทะฝาครอบนะคะ ต่อไปไดก็จะพามาชมภายในห้องโดยสารทางด้านหลังกัน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของวางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้นะคะ จะมีช่อง power outlet ค่ะ หรือช่องจ่ายไฟสองตำแหน่งนะคะ ค่ะต่อไปนะคะไดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันนะคะ อย่างแรกเลยคุณลูกค้าจะต้องมีกุญแจติดตัวนะคะ ซึ่งพอเวลาที่มีกุญแจติดตัวนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถเอื้อมมือแบบนี้ได้เลยค่ะ ตีดตีดเซ็นเซอร์มือจับประตูทำงานเข้ารถได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าจะล็อกรถคุณลูกค้าก็ปิดประตู ปึ๊บกดตรงปุ่มสีดำปุ่มสีดำตรงนี้จะเป็นปุ่มล็อกนะคะ กดเลยค่ะ ติดปึ๊บแบบนี้เช็คที่ประตูหลังนะคะ คือล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ พอเปิดประตูฝั่งทางด้านคนขับมาแล้วนะคะไดขอพามาชมทางด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมาตรวัดลมยางล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงท้ายค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังนั่นเองค่ะ ในเกรด อาร์ เอส แป้นวางเท้าจะเป็นแบบสปอร์ตนะคะ อ่าปุ่มนี้ก็คือตรงนี้นะคะก็คือที่เปิดฝาถังน้ำมันค่ะ ข้างล่างคือที่เปิดอ่าฝากระโปรงหน้าค่ะ ถ้าแบบนี้คือเปิดเปิดแล้วเรียบร้อยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆอ่าแล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือโหมด วี เอส เอ ค่ะ โหมด วี เอส เอ ก็คือ เป็นโหมดที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งยังเป็นโหมดกันลื่นด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดนะคะ คุณลูกค้าจะกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหล่มโคลนหล่มทรายนะคะ แต่ว่าถ้าคุณลูกค้ากดปิดแล้วเนี่ย แล้วเราสตาร์ทรถใหม่เขาก็จะทำงานให้อัตโนมัติค่ะ ถัดมาทางด้านแผงข้างประตูคนคนขับนะคะ มือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมค่ะ แล้วก็ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มพับกระจกค่ะ ตัว L คือกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือกระจกทางด้านขวานะคะ ส่วนปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจกค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ ปลดล็อกล็อกรถ ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นที่ล็อกกระจกนะคะ เมื่อกดไปแล้วเนี่ยจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมาตรงนี้ นั่นหมายความว่า กระจกทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดได้นะคะ ยกเว้นบานคนขับที่เป็นออโต้ค่ะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายในรถกันนะคะ อย่างแรกเลยไดต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่า คันนี้เป็นรถโชว์บนโชว์รูมนะคะไดไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าอยู่ในโชว์รูมค่ะ ต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะเป็นแบบมาตรวัดสีแดงนะคะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นรอบเครื่องค่ะ ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงผลการขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเลขเข็มไมล์ trip A trip B เวลา อุณหภูมิ ปริมาณน้ำมันในถังนะคะ ส่วนทางด้านขวาตรงนี้ก็คือมาตรวัดความเร็วนั่นเองค่ะ พวงมาลัยนะคะ จะเป็นแบบหุ้มหนังเย็บด้วยเย็บด้วยด้ายสีแดงแบบสปอร์ตค่ะ ทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็คือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ ปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านน้องซีริค่ะ ตรงกลางจะเป็นแตรรถนะคะ แล้วก็ทางด้านขวามือตรงนี้ก็คือ ระบบ Cruise Control นั่นเองค่ะ Cruise Control ก็คือเป็นระบบที่ช่วยลดความเมื่อยล้าในขณะขับขี่นะคะ ซึ่งการใช้งานระบบนี้ได้แนะนำว่าให้ใช้บนถนนที่ไม่ค่อยมีรถนะคะ พวกบนมอเตอร์เวย์ไฮเวย์ต่างๆนะคะ วิธีการใช้งานก็คือ ให้คุณลูกค้าเปิดระบบโดยการกด Cruise ก่อนนะคะ แล้วเมื่ออขับรถได้ความเร็วที่ต้องการแล้วให้กดเซต นะคะ ทีนี้เราก็จะจะเพิ่มความเร็วแล้วก็กดไปที่บวก จะลดความเร็วก็กดมาที่ลบนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้าต้องการยกเลิกให้กด cancel หรือเหยียบเบรกค่ะ ก้านทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็คือก้านเปิดปิดที่ปัดน้ำฝนค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็คือที่เปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวค่ะ ถ้าเราต้องการเปิดไฟหน้านะคะ เปิด อ่าอย่างแรกเลย ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถนะคะ ไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัติค่ะ อันนี้คือไฟหน้าเราปิดอยู่ อันนี้เป็นไฟหรี่ เปิดไฟหน้าค่ะ แต่ถ้าเราจะเปิดไฟตัดหมอกเราก็มาข้อที่ข้อข้อที่สอง เปิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ปุ๊บนี่ ให้ตรงนี้มันมาตรงกันนะคะ แบบนี้คือเปิดเรียบร้อยค่ะ ถ้าไฟสูงเราก็ดันก้านไปข้างหน้าแบบนี้ ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม ควบคุมความเร็วบนพวงมาลัยนะคะ หรือ Paddle Shift เจ็ด Speed นี่ค่ะ ทางด้านซ้ายมือจะเป็นลบ ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นบวกนะคะ เหมือนเป็นอารมณ์แบบขับเกียร์กระปุกอะค่ะ เวลาที่คุณลูกค้าเนาะจะแบบเร่งแซง เราก็สามารถกดตรงนี้ตึ๊ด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 เป็นการ change เกียร์เปลี่ยนเกียร์ได้เลยค่ะ หรือถ้าลูกค้าท่านใดต้องการแบบขับรถอารมณ์เกียร์กระปุกที่มันแบบกระชากกระชากหน่อยนะคะ แนะนำว่าให้ change เกียร์มาที่เกียร์ S นะคะ เราก็เล่นกับ Paddle Shift ได้เลย สนุกมากๆค่ะ ในส่วนของหน้าจอจะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วนะคะ ซึ่งสามารถรองรับสมาร์ทโฟนนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ อีกทั้งยังรองรับ Apple CarPlay ด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่ควบคุมแผงแอร์นะคะ ข้างล่างตรงนี้ก็คือช่องจ่ายไฟ นะคะ สิบสอง วัตต์ นี่ ข้างบนตรงนี้ก็คือ ยู เอส บี ค่ะ ข้างล่างตรงนี้ก็คือ อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถต่อสาย Apple CarPlay ได้เลยนะคะ ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งค่ะ ข้างหน้า ส่วนปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่ม Idle Stop ค่ะ ปุ่ม Idle Stop นะคะ เป็นระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในรอบเดินเบานะคะ ซึ่งจะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ R นะคะ ซึ่งเขาจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็น โดยเครื่องยนต์จะหยุดการทำงานอัตโนมัติขณะที่รถจอดนิ่งสนิทนะคะ และระบบจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้ง เมื่อปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่งค่ะ ทั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงและทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ ทางด้านขวามือของไดตรงนี้นะคะ ก็คือ Econ Mode Econ Mode จะเป็นโหมดที่เป็นระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ ตำแหน่งเกียร์ค่ะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นเบรกมือ เบรกมือก็จะยังเป็นแบบธรรมดาอยู่นะคะ นี่ช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆจิปาถะค่ะ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายค่ะ มีพื้นที่วางขาเยอะค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ได้ลืมอธิบาย ต้องขออภัยด้วยค่ะ ตัวเบาะในเกรด อาร์ เอส นะคะ จะเป็นเบาะผ้าหนังกลับค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะเป็นคล้ายๆกับเบาะรถแข่งนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการโอบกระชับนะคะ แล้วก็เวลาที่คุณลูกค้าเลี้ยวโค้งหักศอกหรือเลี้ยวแบบแรงๆนะคะ ตัวเราก็จะถูกแบบว่ายึดอยู่กับเบาะ เราจะไม่เอี้ยวตัวตามหรือไถลตามนะคะ ค่ะไดขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ